สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับติงลี่นะครับวันนี้วันหยุดนะครับผมติงลี่มาส่งมอบรถ นะครับเจ้าตัวยีราฟแคระนะครับ จัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับติงนี้ <laughs> โทษทีนะครับวันนี้ติงลี่นะครับพามาดูเจ้าตัวนี้เลยนะครับรีวิวตัวนี้ให้ดูเลยนะครับจัดทรงยีราฟแคระนะครับเป็นตัว Highlander lda นะครับสีดำนะครับราคารถอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้จัดทรงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับรอบๆคันเลยครับผม ตัวนี้จัดทรงในสเต็ปอยู่ที่หน้าสองหลังสามนะครับถึงเป็นยีราฟแคระก็ ลูกค้าอยากได้อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าต่ำไปมากกว่านี้ก็จะ เวลาวิ่งทางไกลนะครับเวลาวิ่ง ขึ้นคอสะพานพวกนี้นะครับนะครับลูกค้าก็กลัวมีปัญหาตรงนั้นนะครับ อยากบอกว่าตัวนี้สวยงามมากครับผมสวยงามมากครับรุ่นนี้นะครับเป็นทรงยีราฟแคระนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ นะครับสีดำมาพร้อมกับตัวแม็กสีดำเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับรับกันมากนะครับเข้ากันอย่างดีเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ติงลี่ใส่ยางให้ลูกค้านะครับจะเป็นตัว สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ก็เป็นโทนสีดำสวยน็อตล้อก็สีดำนะครับเข้ากันมากเลยตัวนี้นะครับ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะครับสามารถ ถามติงลี่ได้เลยนะครับนะครับหรือว่าสนใจก็เข้ามานะครับที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขานางรองของเราได้เลยครับผม นะครับดูกันชัดๆนะครับจัดให้ทุกรูปแบบนะครับจัดให้ทุกทรงนะครับ พูดถึงมันก็ดาวเริ่มต้นถูกมากนะครับลูกค้าตรงนี้ก็ดาวเองเอ่อสี่หมื่นสองพันนะดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรีบพาดูรอบคันเลยครับผม สวยงามมาก นะครับ หน้าหลังนี่ใส่ยางเท่ากันนะครับผมนะครับหน้าหลังใส่ยางเท่ากัน เช้าๆนะครับโชว์รูมติงลี่หาไม่ยากครับผมอยู่ตรงข้ามกับโรตัสนางรองนะครับติดกับฮกกีนะครับถนนเส้นสองสี่นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ หก แปด สี่ หนึ่งนะครับของติงลี่เองแล้วก็ ทางแฟนเพจติงลี่ก็มีนะครับ ติงลี่คิงยนต์นางรองเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้เพจของติงลี่ก็จะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับตอบลูกค้าไม่ได้เลยนะครับตอนนี้น่าจะต้องสร้างเพจใหม่แล้วครับผมนะครับ หรือสอบถามเข้ามาทาง YouTube ก็ได้นะครับรุ่นนี้ นะครับ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ จบนะครับพร้อมกับ จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับถ้าสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวติงลี่พร้อมให้บริการอยู่แล้วนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับติงลี่จะเอารุ่นไหนมาให้ลงนะครับคอยติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ